กายเคลื่อน หรือดูลมหายใจเข้าออก สังเกตได้ว่า เคลื่อนเป็นขณะขณะ จะ เบา ฝ่าแรงสะเทือนจังหวะ การเต้นของหัวใจ และลมหายใจ เข้าออก จะบอกว่า ขออภัยนะจะเบาฝ่า การเต้นของหัวใจมาก ลักษณะอาการนี้ เรียกว่าสมาธิหรือไม่ และ หากว่าเป็นสมาธิ จะพัฒนาไปสู่ปัญญาอย่างไร คือถ้าเป็นสมาธิจะไม่เห็นอย่างนี้เลยนะ สมาธิจะกลบหมดเลย เห็นอาการโดยละเอียด เห็นแม้แต่ การเคลื่อนไหวของหัวใจเนี่ย นี่คือเห็นด้วยโยนิโสมนสิการ ที่มีกำลัง แต่ถ้าเป็นสมาธิจะนิ่งแล้วก็ไม่เห็นเหล่านี้เลยนะ จะสงบนิ่งไปเลย เห็นอาการ เล็กๆน้อยๆเนี่ย อาการเต้นของหัวใจเนี่ยมันเป็นอาการนะ เป็นอาการของร่างกาย กระพริบตาเป็นอาการของร่างกายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นอาการนะ มี อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเคลื่อนไหว นั่นคืออาการ รวมไปถึงหัวใจด้วยนะ นี่คือเห็นอาการ เห็นอาการเห็นด้วยโยนิโสมนสิการนะ โยนิโสมนสิการของเรามีกำลังดี จึงเห็น อาการ เต้นของระบบหัวใจได้นะ แล้วก็เดินไปเนี่ยมันไม่ใช่เคลื่อนรวดเดียวมันจะเคลื่อนไปทีละ step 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 จนฝ่าจะเคลื่อนสุดเนี่ย นี่คือเห็นละเอียดขึ้นนะเป็นการเห็นละเอียดขึ้น กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะศิษย์มีข้อสงสัยเรียนถามพระอาจารย์สองข้อดังนี้ 1. อารมณ์คืออะไร 2. สิ่งที่จิตรับรู้ทางใจโดยตรง มีลักษณะอย่างไร และธรรมารมณ์ได้แก่อะไร อารมณ์เนี่ย คือสิ่งที่จิตรับรู้ ทุกๆสิ่งนะ สิ่งที่ความรู้สึกของตัวเราเข้าไปรู้นะ ความรู้สึกของตัวเรารู้อะไรบ้าง นั่นคืออารมณ์ ความรู้สึกของตัวเรารู้รูปทางตารู้เสียงทางหู รู้กลิ่นทางจมูกรู้รสทางลิ้น รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงทางกาย แล้วก็รู้ทางใจโดยตรง รู้รูปทางใจโดยตรง รู้เสียงทางใจโดยตรง รู้กลิ่นทางใจโดยตรง รู้รสทางใจโดยตรง รู้ โผฏฐัพพารมณ์ทางใจโดยตรง นี่คือรู้ทางใจโดยตรง แล้วก็ธรรมารมณ์คืออะไรอ่ะ ตัวธรรมารมณ์ รู้ทางใจโดยตรงเนี่ยรู้ได้ทั้ง6อารมณ์นะ รูปเนี่ย ปรากฏให้ใจรับรู้ทางตาก็ได้ ปรากฏให้ใจคิดถึงก็ได้ เสียงปรากฏ ให้ใจรับรู้ทางหูโดยตรง ให้ใจรับรู้ทางหูก็ได้ ให้ใจ คิดถึงก็ได้ กลิ่น ปรากฏให้ใจรับรู้ทางจมูก แล้วก็ ให้ใจรับรู้ทางใจโดยตรงก็ได้ โดย ดำริถึงนะดำริถึงกลิ่น กลิ่นนั้นกลิ่นนี้กลิ่นอย่างนั้นกลิ่นอย่างนี้เนี่ย รสก็เหมือนกันนะ รสที่ปรากฏทางลิ้น แล้วก็ จิตดำริทางใจถึงรสก็ได้ โผฏฐัพพารมณ์ก็เหมือนกันนะ ปรากฏให้ใจรับรู้ทางกาย แล้วให้ใจคิดถึงก็ได้ แล้วก็ธรรมารมณ์ ใจ คิด ใจหงุดหงิดใจรำคาญใจฟุ้งซ่านใจขัดเคือง แล้ว ใจเข้าไปมองดูนะ ใจเข้าไปมองดูความรู้สึก คิดรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกรำคาญรู้สึกฟุ้งซ่านรู้สึกขัดเคืองเนี่ย อันนี้เรียกว่าใจ รู้ใจ ใจ ที่เป็นอารมณ์ของใจให้ใจ คิดถึงเนี่ย เรียกว่าธรรมารมณ์ ตัวนี้เป็นธรรมารมณ์นะ ธรรมารมณ์ได้แก่อะไรบ้างนะธรรมารมณ์ก็เอาใจทั้งหมดนะ จิตทั้งหมด จิตก็มี จิตก็คือความรู้สึกนะ ความรู้สึกทางตา คือจิต ความรู้สึกทางหูคือจิต ความรู้สึกทางจมูกคือจิตความรู้สึกทางลิ้นคือจิต ความรู้สึกทางร่างกายก็คือจิตความรู้สึก ทางใจก็คือจิต นี่คือธรรมารมณ์ ตัวธรรมารมณ์จิตเป็นตัวธรรมารมณ์ แล้วก็ ยังมีความรู้สึกอื่นๆที่นอกเหนือจากจิต ผัสสะรู้สึกกระทบ เวทนารู้สึกสบายไม่สบายเฉยๆนี่คือธรรมารมณ์นะ สัญญาความรู้ ในลักษณะจำได้นี่คือธรรมารมณ์ แล้วก็ สังขารนะ ก็เป็นธรรมารมณ์ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็น ธรรมารมณ์ สังขาร มีเยอะหน่อยนะ มีหลายประการ ในบรรดาความรู้สึกทั้งหมดนะ คือธรรมารมณ์ รู้สึกอย่างไรก็ได้รู้สึกทางไหนก็ได้ความรู้สึก เป็นอารมณ์เรียกว่าธรรมารมณ์ กราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ ว่าในชีวิตประจำวัน เราควรทำโยนิโสเรื่องใดบ้าง นอกจาก ปฏิบัติ สติปัฏฐาน ทั้งสี่หมวดแล้ว บทอิทธิบาทสี่ บทมรรค มีองค์แปด ต้องแยกโยนิโสไหมคะ จึง จะ ครบ ในโพธิปักขิยธรรม พระอาจารย์เมตตาช่วยแนะนำบทที่ควรโยนิโสให้มาก เพราะโยม มีหน้าที่ ดูแลผู้สูงอายุ ในบ้าน ไม่ค่อยมีโอกาสมา อาศัยทำงานไปด้วย ภาวนาไปด้วย สิ่งที่เราจะโยนิโสก็มีอยู่แค่ สองประการเท่านั้นเองนะ อารมณ์หลักและอารมณ์จร อารมณ์หลักๆลมหายใจเข้าออก อาการของร่างกายที่เคลื่อนไหว ขณะเดิน อาการของร่างกายที่นิ่งอยู่ขณะยืนขณะนั่งขณะนอน หรือขณะยืนนั่งนอนมีเคลื่อนไหวบ้างเล็กน้อยเนี่ยสิ่งที่จะโยนิโสมีเท่านี้นี่คืออารมณ์หลัก จนสามารถเห็นอารมณ์จรได้ อารมณ์จรก็คือความรู้สึก กับสิ่งที่มาให้รู้สึกทางตา รูปกระทบตาใจรับรู้ รูปทางตาเนี่ย เป็นอารมณ์จร เสียงที่กระทบหูใจรับรู้เสียงนี่คืออารมณ์จร กลิ่นกระทบจมูกใจรับรู้กลิ่นนี่คืออารมณ์จร รสกระทบลิ้นใจรับรู้รสนี่คืออารมณ์จร เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงกระทบกายใจรับรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงนี่คืออารมณ์จร สิ่งที่เราจะโยนิโสมนสิการมีเท่านี้มีไม่เกินนี้นะ โยนิโสอารมณ์หลักๆจนไปเห็นความรู้สึกเกิดขึ้นทางตารู้สึกทางหูรู้สึกทางจมูก รู้สึกทางลิ้นรู้สึกทางกายรู้สึกทางใจ จัดเป็นอารมณ์จร เมื่อ ไม่มีอารมณ์จรให้เห็นโยนิโสอารมณ์หลัก ส่วน สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด เป็นคุณธรรม ที่เกิดจากการกระทำโยนิโสมนสิการนะ ไม่ต้องเอามาโยนิโสมนสิการนะ เพราะ สิ่งที่บอกอารมณ์หลักกับอารมณ์จร ก็หมดแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว ไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วนะ ก็ทำเพียงเท่านี้ก็พอ ดูลมหายใจดูอัตภาพร่างกายเมื่อมีความรู้สึกปรากฏ ให้ใจได้รับรู้ดูความรู้สึกนั้น ดูทำไมดูเพื่อเห็นความมีและความหมด เพื่อเห็นการเกิดดับ กราบนมัสการขณะที่เคลื่อน หรือดูลมหายใจเข้าออก สังเกตได้ ว่า กายเคลื่อนเป็นขณะขณะ อ๋อนี่ตอบไปแล้วนะ มันไปอยู่ ไม่ได้วาง